วันที่10ธันวาคมนี้ฮะคุณผู้ชมฮะมีอีกกิจกรรมดีๆที่เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมกันนะฮะเชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมการบริจาคโลหิตกันดีกว่าครับในโครงการรวมพลคนบริจาคโลหิตครั้งที่7แล้วนะฮะไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรครับเนื่งในโอกาส90ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สมาคมนักศึกษาเก่าพณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับเชิญชวนร่วมการบริจาคโลหิต ในกิจกรรมรวมพลคนบริจาคโลหิตครั้งที่7วันที่10ธันวาคม2567นะครับณนะสถานที่รับบริจาคดังนี้เลยครับคุณผู้ชมครับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติถนนอังรีดูนางครับภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั้ง12แห่งสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติงานบริการโลหิตจังหวัดอุดรธานีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับคุณผู้ชมครับเนื่องในโอกาส90ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับใครที่ ไปบริจาคโลหิตในครั้งนี้คะคุณผู้ชมครับจะได้รับเสือ้อยืดที่ระลึกหนึ่งตัวโอ้โห,โหเขาบอกว่าของมีจํานวนจํากัดนะฮะคุณผู้ชมฮาเสื้อยืดที่ระลึกนี่รู้สึกว่าจะมาในธีมคริสต์มาสนะคุณผู้ชมฮามีซานตาคลอสมีเลื่อนลากนะฮะสีสวยๆแบบนี้เลยนะฮะได้รับเสื้อตัวนี้ไปจํานวนจํากัดนะฮะคุณผู้ชมชะมาเฉพาะศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติจะมอบเสื้อให้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเท่านั้นโดยรายละเอียการลงทะเบียนจะ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันต่อไปด้วยนะฮะมาร่วมกันคุณผู้ชมฮะร่วมกันสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันผ่านการบริจาคโลหิตพร้อมกันทั่วประเทศครับ10ธันวาคมนี้ฮะคุณผู้ชมฮะอย่าลืมไปกันนะคุณผู้ชมฮะไปที่อย่างที่เราได้บอกกันนะฮะว่าสถานที่รับบริจาคโลหิตอ่าย้ำกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติถนนอังรีดูนางภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั้ง12แห่งสถานีการชาติหัวหินเฉลิมพระเกียรติ งานบริการโลหิตจ,จังหวัดอุดรธานีแล้วก็ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินี่หน้าจอเขาเขียนว่าอาคารพลังใจฮะคุณชมฮะตั้งแต่เวลา8นาฬิกาถึง15นาฬิกานะครับเลือดธรรมศาสตร์เลือดของประชาชน90ปีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บริจาคโลหิตรักษาชีวิตเพื่อมนุษย์ช่วยเราเพื่อให้เราช่วยผู้อื่นต่อไปรวมให้ด้วยหัวใจบริสุทธิ์นั่นเองนะครับคุณชมฮะหรือว่าคุณชมจะสอบถามอะไรดีเพิ่มเติมคุณชมฮะ สามารถโทรเข้าไปสอบถามกันได้นะฮะคุณผู้ชมครับที่เบอร์ที่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้รวมถึงไปดูที่เพจศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะครับรวมถึง f a c e b o o k กรูปรวมพลคนบริจาคโลหิตคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมนี้ได้นั่นเองนะครับต้องบอกว่าการบริจาคโลหิตนะครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นการให้ชีวิตนะครับอีกหนึ่งชีวิตนะฮะเขาบอกว่าเลือดคนหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะ ช่วยชีวิตให้กับผู้คนนะครับได้หลายคนเลยทีเดียวเดี๋ยวที่อาคารรัฐสภาครับผู้ชมฮะแน่นอนว่ามีโครงการรัฐสภารวมใจบริจาคโลหิตกันเดี๋ยวจะมีในช่วงของเดือนธันวาคมนี้แหละครับถ้ามีวันที่แน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาประกาศเราจะมาฝากให้กับผู้ชมกันในรายการข่าวสิบหยิบมาเล่าแบบนี้นะฮะผู้ชมจะได้เตรียมตัวเพื่อที่จะ ไปบริจาคโลหิตกันด้านเองนะฮะก็ต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมนะคุณผู้ชมฮะอย่างนอนให้เพียงพอเนาะเขาเรียกว่าพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยเนี่ยหกถึงแปดชั่วโมงนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ดื่มน้ํากันมากๆนะใครที่ไปบริจาคโลหิตกันช่วงเช้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะแน่นอนว่าไปถึงเนี่ยเขาจะถามเลยนะว่ารับประทานอาหารกันหรือ,อยังรับประทานข้าวเช้ากันมาหรือ,อยัง แหมแน่นอนว่าการบริจาคโลหิตจ,จะทําให้ร่างกายของเรานั้นอาจจะเกิดการอ่อนแอลงได้ถ้าไม่ได้รับประทานอาหารเช้ากันไปนะคุณผู้ชมฮะบางคนเนี่ยเป็นลมเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ